สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมาก จากงาน Google I/O 2025 ที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้ มาเล่าให้ฟังกันแบบเจาะลึกเลยครับ
ใช่ครับ ปีเนี้ย Google โฟกัสหนักมากกับเทคโนโลยี AI ที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการ AI เลยทีเดียว ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวสารเทคโนโลยีต้องตื่นเต้นไม่น้อย
เริ่มจากเรื่องของโมเดล AI รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Gemini 2.5 ครับ เป็นโมเดลที่พัฒนาต่อจาก Gemini 2 ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว จุดเด่นของ Gemini 2.5 คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์เชิงลึก หรือที่เรียกว่า Deep Think Mode ซึ่งช่วยให้โมเดลสามารถแก้โจทย์ที่ซับซ้อน และต้องใช้ตรรกะหลายขั้นตอนได้ดีขึ้นมาก
นอกจากนี้ Gemini 2.5 ยังมีความเร็วและประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมด้วยครับ โดยเฉพาะในเวอร์ชัน Flash ที่ออกแบบมาให้เบาและเร็ว เหมาะกับการใช้งานทั่วไปที่ต้องการตอบสนองทันที เช่นการแชทหรือช่วยเขียนโค้ด
และที่น่าสนใจมากคือ Google เปิดตัว TPU รุ่นที่ 7 ชื่อ Ironwood ที่แรงขึ้นถึง 10 เท่า เพื่อรองรับการประมวลผล AI ขนาดใหญ่และซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งจะทำให้การฝึกสอนโมเดล AI ทำได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ส่วนฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานจริง ก็มีเยอะมากครับ อย่างเช่น Gemini Live หรือที่เคยรู้จักในชื่อ Project Astra ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ให้เราสามารถแชร์หน้าจอและกล้องมือถือได้แบบเรียลไทม์พร้อมกับ AI ที่ช่วยวิเคราะห์ภาพและเสียงรอบตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าเราชี้กล้องไปที่ถนน AI จะบอกว่าอันไหนคือรถบรรทุกขยะ อันไหนคือรถยนต์ หรือถ้าเห็นเงาของเรา AI ก็จะแจ้งว่าเป็นเงาไม่ใช่คนตามหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานมากๆ
ฟีเจอร์นี้ยังเชื่อมต่อกับแอปอื่น ๆ ของ Google อย่าง Calendar, Maps หรือ Google Search ทำให้ AI สามารถช่วยจัดการตารางนัดหมาย หรือแนะนำเส้นทางได้ทันทีแบบอัตโนมัติ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าประทับใจคือ Google Beam หรือ Project Starline ที่เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอคอลแบบ 3D ใช้กล้อง 6 ตัว จับภาพจากหลายมุม แล้วแสดงผลบนจอแบบ Live View ทำให้เวลาคุยผ่านวิดีโอรู้สึกเหมือนอยู่ด้วยกันจริง ๆ
และใน Google Meet ก็มีการเพิ่มฟีเจอร์แปลภาษาแบบเรียลไทม์รองรับภาษาอังกฤษและสเปนก่อน แล้วจะทยอยเพิ่มภาษาอื่น ๆ ตามมา ช่วยให้การประชุมข้ามภาษาง่ายและลื่นไหลขึ้นมาก
ส่วน Gmail ก็มีการพัฒนาฟีเจอร์ Smart Replies ที่ AI จะเรียนรู้สไตล์การเขียนของเรา ทำให้ตอบเมลได้เหมือนเราเขียนเองเลย ช่วยประหยัดเวลาและทำให้การสื่อสารเป็นธรรมชาติมากขึ้น
อีกเรื่องที่สำคัญคือ Gemini SDK ที่รองรับ Model Context Protocol หรือ MCP ซึ่งทำให้ AI Agent สามารถเชื่อมต่อและใช้บริการอื่น ๆ ได้อย่างอิสระ เช่น ช่วยค้นหาที่พักใน Zillow ตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ นัดหมายดูบ้าน หรือแม้จะสั่งซื้อของแทนเราได้เลย
ฟีเจอร์นี้จะเปิดให้ใช้งานในเวอร์ชั่นทดลองเร็ว ๆ นี้ และคาดว่าจะขยายการใช้งานให้กว้างขึ้นในอนาคต ซึ่งจะทำให้ AI กลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ชาญฉลาด และตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้มากขึ้น
ด้านความปลอดภัย Google ก็ให้ความสำคัญมากครับ มีการเสริมระบบป้องกันการโจมตีแบบ Prompt Injection ที่พยายามหลอก AI ให้ทำงานผิดพลาด รวมถึงฟีเจอร์ Thought Summaries ที่สรุปความคิดของ AI ให้เราเข้าใจง่าย และฟีเจอร์ Thinking Budgets ที่ให้ผู้ใช้ควบคุมค่าใช้จ่ายและความเร็วในการประมวลผลของโมเดลได้
นอกจากนี้ Gemini 2.5 Pro ยังมีโหมด Deep Think ที่ช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ระดับสูง และงานวิเคราะห์เชิงลึกได้ดีขึ้นมาก รวมถึงผ่านการทดสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดก่อนเปิดให้ใช้งานจริง
Google ยังพัฒนา AI ให้เป็น Multimodal Model ที่รองรับข้อมูลหลายรูปแบบ เช่น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ และเสียง เพื่อให้ AI สามารถเข้าใจและตอบสนองได้อย่างครบถ้วน
และในอนาคต Google กำลังมุ่งพัฒนา AI ให้กลายเป็น World Model หรือ Universal AI Assistant ที่ช่วยจัดการงานต่างๆ ได้อย่างครบวงจร เช่น ดูวิดีโอสอนซ่อมแซม โทรสอบถามร้านค้า และแจ้งผลกลับมาให้เราได้ทันที
ในงานยังพูดถึง AI สำหรับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ด้วย เช่น AlphaFold ที่ช่วยทำนายโครงสร้างโปรตีน และ AMI ที่ช่วยวินิจฉัยโรคอย่างแม่นยำ
ส่วนใน Google Search ก็มี AI โหมดใหม่ที่รองรับการถามคำถามซับซ้อนและยาวขึ้น พร้อมฟีเจอร์ Deep Search ที่สร้างรายงานแบบละเอียด มีการอ้างอิงข้อมูลชัดเจน ช่วยให้การค้นหาข้อมูลมีประสิทธิภาพ และน่าเชื่อถือมากขึ้น
นอกจากนี้ยังมี Search Live ที่ให้เราคุยกับระบบค้นหาผ่านวิดีโอ และ Virtual Shopping ที่ช่วยลองเสื้อผ้าแบบเสมือนจริง รวมถึง Agentic Checkout ที่ช่วยซื้อของแทนเราได้อย่างปลอดภัยและสะดวก
สรุปง่ายๆก็คือ Google I/O 2025 ปีนี้ เป็นการก้าวกระโดดของ AI ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน ใช้ชีวิต และสื่อสารกันไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ เทคโนโลยีที่เปิดตัวจะเริ่มใช้งานจริงในปีนี้ และจะค่อยๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ใครที่สนใจเรื่อง AI และเทคโนโลยีใหม่ๆ ห้ามพลาดเลยครับ